แก้ไขคลิป แก้ไขวิดีโอไม่ให้ภาพมีความสั่นสะเทือน smooth ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยงบศูนย์บาท จากโทรศัพท์ของเราไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ สามารถใช้ได้ทุกรุ่น ไม้กันสั่นหมดประโยชน์ไปเลยครับ แอปนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพคลิปนี้คือคลิปแรกความสะเทือนยัง soft ๆอยู่ เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไป การสะเทือนระดับเอาเรื่องเลยครับ ความสั่นสะเทือนของมัน ยังไงรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูคลิปที่สองกันดีกว่า ว่าความสั่นสะเทือนมันหนักขนาดไหน แต่ปรับแต่งแล้วสุดยอดมากครับ ไป เริ่มวิธีการทำเลยดีกว่าเพื่อนๆไป แถวบนสุด ขวามือสุดเห็นไหมครับ จะมีรวม Google Gmail อะไรพวกนี้อยู่ คลิกเปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา พอเปิดเสร็จแล้วเพื่อนๆจะเจอคำว่า Photo เห็นไหมครับ อันล่างสุดเลยคล้ายๆใบพัด ให้กดตัวนี้ครับ เปิดขึ้นมา หลังจากเปิดขึ้นมาแล้วเพื่อนๆไปดูบรรทัดล่างของหน้าจอล่างสุดเลยจะมีคำว่ารูปภาพอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ มีคำว่า collection อ่า ให้คลิกคำว่า collect พอได้คำว่าเปิดคำว่า collection ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมันก็จะให้เราเลือก ว่าเราจะเอาคลิปไหนไปทำไปตัดไปแต่ง อ่า มันก็จะเป็นคลิปนี้เนาะที่ที่ผมบันทึกเอาไว้ อ่า คลิปขึ้นมาแล้วเราก็เลือกอีกทีนึง นี่คือคลิปที่ยังไม่ได้แต่งนะครับ พอพอเพื่อนๆคลิกที่คลิปแล้วก็ stop เอาไว้ แล้วก็มันจะมีคำว่าแก้ไขข้างล่างเห็นไหมครับ ตรงกลาง ให้กดคำว่าแก้ไขทีนึง ประมวลผลสักครู่ครับ พอคลิกคำว่าแก้ไขขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย เพื่อนๆเห็นซ้ายมือด้านล่างมีรูปลำโพง ต่อจากลำโพงเป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆ เนี่ยแหละครับ พอเราคลิกที่แก้ไขวิดีโอเสร็จแล้วปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้ให้เพื่อนๆกดที่ตัวสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับเนี่ยแหละคือแก้ไขการสั่นเรากดไปที่นึงระบบก็กำลังจะปรับแต่งประมวลผลให้ ระยะเวลาก็ตามคลิปความยาวความสั้นของแต่ละคลิปไม่เท่ากันครับ รอสักครู่นะครับ ผมแนะนำเลยแอปนี้ใช้ได้ผลจริง เดี๋ยวพอมันเสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่าบันทึกสำเนากับคำว่าส่งออกเฟรม ส่งออกเฟรมนี่ก็คือว่าส่งออกไปไว้ยังยังอ่ายังเครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ ส่วนบันทึกสำเนาหรือเปล่า ถ้าเราบันทึกมันก็จะเป็นอ่าคลิปเดิมที่เรายังไม่ตัดแต่ง มันก็จะบันทึกอยู่ในเครื่องเราเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเราไม่บันทึกไอคลิปเก่านั้นมันก็จะหายไป มันก็จะมีแต่คลิปที่เราส่งออกจากเฟรมก็คือว่าคลิปที่เราปรับเรียบร้อยแล้วครับ